เดือนภาษาอิตาลีเมซิลิ้งวัวอิตาเลียนามคาราคมเจนนายูกุมภาพันเฟบราบรอมีนาคมมาร์ซ เมษายนอ p พรีเลพฤษภาคมมาจโอมิถุนายนจ u น n อกรกฎาคมลูลยอสิงหาคม Agosto Kanjayon Settembre Tolacom Ottobre Phritsikayon Novembre Thanwa Dicembre non dimenticare di iscriverti al nostro canale.